วันนี้ที่ตำหนักเพชรวัดบวรนิเวศวิหารมีการประชุมมหาเถรสมาคม ครั้งที่ 24 ประจำปี 2568 โดยมีเจ้าประคุณสมเด็จพระธีรยานมุนีเจ้าอาวาสวัดเทพศิรินทราวาสเป็นองค์ประธานการประชุม จากนั้นมีการแถลงผลการประชุมในประเด็นที่น่าสนใจ ว่าในเรื่องของการมีมติเห็นชอบเพื่อจะทำแผนแม่บท ยุทธศาสตร์โครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัลตลอดจนจะทำแพลตฟอร์ม ข้อมูลสืบค้นด้วยเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์
ที่ตำหนักเพชรวัดบวรนิเวศวิหาร กรุงเทพมหานคร มีการประชุมมหาเถรสมาคม ครั้งที่ 24 ประจำปี 2568 โดยมีเจ้าประคุณสมเด็จพระธีรญาณมุนี กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าอาวาสวัดเทพศิรินทราวาส เป็นองค์ประธานการประชุม ทั้งนี้ที่ปรึกษามหาเถรสมาคม กรรมการมหาเถรสมาคม คณะผู้บริหารสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติร่วมในการประชุม จากนั้นศาสตราจารย์พิเศษธงทองจันทรางสุที่ปรึกษามหาเถรสมาคม พร้อมด้วยรองศาสตราจารย์ดร.ชัชพลชัยพร ผู้รักษาการแทนผู้อำนวยการสำนักเลขาธิการมหาเถรสมาคม ร่วมแถลงข่าวว่าที่ประชุมมหาเถรสมาคมได้พิจารณาเห็นชอบให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติดำเนินการจัดทำแผนแม่บทยุทธศาสตร์ด้านโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลเพื่อส่งเสริมธรรมาภิบาลและสร้างความเชื่อมั่นในกิจการพระพุทธศาสนาไทยในยุคดิจิทัล 5.0 และโครงการแพลตฟอร์มข้อมูลและระบบสืบค้นอธิบายกฎหมายคณะสงฆ์และพระพุทธศาสนาด้วยเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์พร้อมกันนี้ที่ประชุมมหาเถรสมาคมได้เห็นชอบการปรับโครงสร้างบริหารงานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศที่ประชุมเห็นชอบแต่งตั้งที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม
นมัสการท่านพระเถรานุเถระและเรียนพุทธบริษัททุกท่านนะครับวันนี้มีการประชุมมหาเถรสมาคมครั้งที่ 24/2568 ในวันศุกร์ที่ 19 กันยายน 2568 นะครับ ผมชัชพลชัยพรนักวิชาการศาสนาเชี่ยวชาญรักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักเลขาธิการมหาเถรสมาคมพร้อมทั้งท่านที่ปรึกษามหาเถรสมาคมนะครับศาสตราจารย์พิเศษธงทองจันทรังสุจะนำเรื่องราวของการประชุมมหาเถรสมาคมครั้งที่ 24/2568 มานมัสการและเรียนทุกท่านเพื่อเป็นสาระสังเขปในการที่จะได้ทราบว่าวันนี้มีมติเรื่องราวอะไรที่สำคัญนะครับวันนี้เจ้าประคุณสมเด็จพระธีรญาณมุนีซึ่งเป็นสมเด็จพระราชาคณะที่มีอาวุโสสูงสุดโดยสมณศักดิ์ที่มาประชุมนะครับได้ปฏิบัติหน้าที่เป็นประธานในที่ประชุมมีวาระสำคัญซึ่งสืบเนื่องจากสถานการณ์ปัจจุบัน ทำให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติก็ดีมหาเถรสมาคมก็ดีจะต้องมีการปรับปรุงนโยบายแล้วก็จัดการเพื่ออนาคตจะได้เท่าทันต่อสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ ช่วงไม่กี่วันมานี้นะครับเราก็ได้ทราบกันเห็นอยู่แล้วนะครับว่ามีการปล่อยข่าว fake news เยอะเหลือเกินบางเรื่องเป็นเรื่องที่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติไม่ได้ออกเอกสารเหล่านั้นมาบางเรื่องก็เป็นเรื่องที่มหาเถรสมาคมไม่ได้มีมติเช่นนั้นเลยนะครับแต่ปัญหาก็คือการเผยแพร่ข้อมูลเชิงดิจิทัลและเชิงอิเล็กทรอนิกส์ที่แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วและในภาษาอังกฤษเรียกว่า Digital Literacy คือความฉลาดรู้เท่าทันในโลกดิจิทัลของพุทธศาสนิกชนต้องขอนมัสการตรงๆว่าแม้แต่ของในหมู่ท่านพระภิกษุสามเณรก็ดีนะครับอาจจะยังมีน้อยอยู่ ดังนั้นการตื่นข่าวหรือการที่เชื่อ fake news หรือข่าวลวงจึงเป็นปัญหาใหญ่เรื่องหนึ่งในวงการพระพุทธศาสนาและคณะสงฆ์ในปัจจุบันก่อให้เกิดความปั่นป่วนวุ่นวายนะครับ มีพักต้องกล่าวถึงในเรื่องเกี่ยวกับ ความรู้ความเข้าใจในเรื่องกฎหมายคณะสงฆ์กฎมหาเถรสมาคมระเบียบคำสั่งต่างๆนานาซึ่งเป็นเรื่องที่สลับซับซ้อนและอาจจะ ยากเกินกว่าที่ ท่านพระเถรานุเถระซึ่งอาจจะเจริญด้วยวัยวุฒิก็ดีหรืออาจจะไม่ได้เล่าเรียนมาทางการบริหารจัดการหรือการนิติศาสตร์ก็ดีจะเข้าใจได้อย่างไรก็ดีความเป็นพระสังฆาธิการหรือความเป็นพระภิกษุสามเณร ก็จะต้อง ไม่รู้ก็ต้องรู้อะครับเพราะว่าเราอยู่ในโลกแห่งกฎเกณฑ์ที่จะต้องอยู่ในระเบียบร่วมกันไม่ใช่เป็นเพียงแค่พระธรรมวินัยนะครับโลกของกฎหมายโลกของกฎหมายคณะสงฆ์หรือกฎเกณฑ์ระเบียบต่างๆในทางการปกครองเราก็ต้องรู้เท่าทันสิ่งเหล่านี้อาจฟังดูเป็นภาระอาจฟังดูเป็นเรื่องหนักใจ แต่ว่าสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติในยุคใหม่ และในความหมายของกรรมการมหาเถรสมาคมซึ่งท่านเห็นความลำบากของพระภิกษุสามเณรเจ้าคณะปกครองและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าอาวาสซึ่งมีขนาดวัดก็ดีหรือศักยภาพขีดความสามารถที่แตกต่างกันก็ดีเนี่ยควรจะมีตัวช่วยตัวช่วยที่ว่านั้นก็คือ การสร้างแพลตฟอร์ม ด้วยกลไกทางอิเล็กทรอนิกส์หรือในโลกดิจิทัลหรือในระบบปัญญาประดิษฐ์ซึ่งในปัจจุบันนี้เนี่ยเข้ามาช่วย ภาระของแบ่งเบาภาระของบ้านเมืองไปได้มากอีกข้อหนึ่งคือในเรื่องการที่จะสร้างโครงสร้างพื้นฐานเชิงยุทธศาสตร์เพื่อการจัดการคณะสงฆ์และกิจการพระพุทธศาสนาอย่างมีธรรมาภิบาลและก่อให้เกิดความเชื่อมั่นของพุทธศาสนิกชน ถ้าไม่เริ่มเวลานี้ เราก็คงจะไม่เท่าทันและอาจจะต้องเรียนตามตรงว่าในสถานการณ์ที่ผ่านมาก็อาจจะเป็นเพราะว่ามันมีปัญหาเรื้อรังบางอย่างที่ไม่ได้รับการแก้ไข วันนี้มหาเถรสมาคมได้มีมติเห็นชอบให้มีแนวทางการจัดทำแผนแม่บทยุทธศาสตร์ด้านโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลเพื่อส่งเสริมธรรมาภิบาลและสร้างความเชื่อมั่นในกิจการพระพุทธศาสนาไทยในยุคดิจิทัลอีกประการหนึ่งก็คือการสร้างแพลตฟอร์มข้อมูลและระบบสืบค้นอธิบายกฎหมายคณะสงฆ์และกิจการพระพุทธศาสนาด้วยเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ซึ่งนับว่าก้าวหน้า ต้องเรียกได้ว่าเกินกว่าหน่วยราชการอื่นๆแล้วนะครับแล้วก็เกินกว่าภาคส่วนในสถาบันต่างๆไปพอสมควรแล้วฉะนั้นเราก็เป็นที่คาดหมายได้ว่าในอนาคตจะมี วิธีการแก้ปัญหาและการรับมือต่อสถานการณ์ที่เท่าทันวันนี้ท่านที่ปรึกษามหาเถรสมาคมจึงนำหลักการทั้งสองหลักการนี้มาเรียน ดังมานมัสการมหาเถรสมาคมขอเชิญท่านอาจารย์ธงทองได้อธิบายต่อท่านพุทธศาสนิกชนครับ
ครับผม เรียนท่านที่เคารพทุกท่านครับผม สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในคณะสงฆ์ในสังคมไทย ผมคิดว่าเรา มีความจำเป็นที่จะต้องมีข้อมูลที่แม่นยำสำหรับการบริหารจัดงาน มีความรอบรู้สามารถสืบค้นข้อมูลต่างๆเรื่องกฎหมายเรื่องกฎกติกาทั้งหลายให้ทันท่วงทีนะครับ ผมถอยหลังไปสักนิดซึ่งเวลานี้งานส่วนนั้นไม่ได้ดำเนินการสืบเนื่องไปแล้วนะครับที่เคยมีคำสั่ง นายกรัฐมนตรีที่222เมื่อ 3-4 เดือนก่อนนะครับความมุ่งหมายผมเข้าใจว่าก็เป็นความพยายามที่จะรวบรวมข้อมูลนั่นแหละแต่ใช้วิธีการแบบจารีตดั้งเดิมคือเอาคนเดินเข้าไปในวัดก็เป็นข้อจำกัดข้อกังวลอยู่ในภาคการปฏิบัติ แต่เวลานี้อย่างที่ที่ประชุมแห่งนี้คงทราบแล้วนะฮะว่าคำสั่งหมายเลข222นั้นนะเป็นที่ยุติไปแล้ว แต่ความจำเป็นในการที่ต้องมีข้อมูลที่ถูกต้องครบถ้วนความรู้เท่าทันในการสืบค้นข้อกฎหมายมติมหาสมาคมที่เกี่ยวข้องเรื่องไหนจริงเรื่องไหนปลอมสิ่งเหล่านี้ยังดำรงคงอยู่ ผมเองในฐานะที่ปรึกษามหาเถรสมาคมนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็ทำงานใกล้ชิดกับท่านอาจารย์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยท่านหนึ่งเป็นคณบดีคณะนิติศาสตร์นี่ก็ ออกนามท่านได้นะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปารีณาศรีวณิชนะครับเดี๋ยวเอาตัวสะกดดูอีกทีก็แล้วกันนะท่านเป็นคนที่มีความสนใจและเข้ามาช่วยทำงานในคณะกรรมการของเกี่ยวข้องคณะสงฆ์มาหลายวาระแล้วนะผมก็บอกฝากข้อคิดทันทีสองเรื่องที่ฝากไปอย่างที่ท่านอาจารย์ชัชพลบอกหนึ่งคือเรื่องกฎหมายฮะ กฎหมายนี่ในความหมายอย่างกว้างและอย่างลึกด้วยนะ ไปจนถึงมติมหาเถรสมาคมกฎหมายที่เกี่ยวข้องสารพัดอย่างนะ กฎหมายอาญากฎหมายแพ่งถ้าจำเป็นพระจะต้องรู้ต้องใช้นะ อยู่ที่ไหนก็สามารถจะเข้าไปค้นได้ <coughs> สามารถตั้งคำถามและระบบปัญญาประดิษฐ์จะช่วยสืบค้นให้ตอบให้ได้นะไม่ต้องโทรศัพท์มาถามกันนะ แต่สิ่งเหล่านี้ก็คือสิ่งที่ <coughs> เป็นโจทย์แรกที่ฝากอาจารย์ปรินาไปคิดมา โจทย์ที่สองคือข้อมูลเกี่ยวกับการคณะสงฆ์ทั้งหลายวัดวาอารามมีเท่าไหร่พระสงฆ์องค์เจ้าเป็นอย่างไรอยู่ที่ไหนศาสนสมบัติเป็นอย่างไรข้อมูลที่จำเป็นเกี่ยวกับการบริหารคณะสงฆ์ทั้งหลายเนี่ย ทุกวันเนี่ยทุกอย่างเป็นกระดาษหมดฮะ กฎหมายเนี่ยผมก็บอกเป็นเล่มๆแบบเนี้ยคู่มือพระสังฆาธิการขนาดผมเรียนมานะหน้าตาเหมือนสมุดโทรศัพท์เมื่อผมเป็นเด็กนะผมก็พลิกตั้งนานกว่าจะเจออะไรนะไปร้องถามไอ้สมุดเล่มนี้มันก็ไม่ตอบอะไรผมนะมันไม่พูดอะไรกับผมเลยผมต้องใช้ปัญญาผมเองเนี่ยนะนี่คือถ้าเรามีระบบปัญญาประดิษฐ์นะเอาข้อมูลทั้งหลายมัน มาอยู่ในระบบเป็นแพลตฟอร์มที่ชัดเจนแบบปัจจุบันนี้ซะนะอะไรที่เกี่ยวข้องเอามาใส่ให้หมดนะ มันน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับ ที่ประชุมมหาเถรสมาคมก็ดีพระสังฆาธิการทั้งหลายก็ดีพระ <coughs> หนุ่มเณรน้อยไปจนถึงเจ้าอาวาสสมภารที่ไหน ประชาชนทั่วไปเรื่องนี้ไม่ใช่ความลับกฎหมายของคณะสงฆ์เนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นเล่มๆอยู่แล้วล่ะแต่แทนที่ต้องแบกสมุดแบบเนี้ยให้อยู่ในแพลตฟอร์มอะไรสักอย่างหนึ่งนี่คือความคิดอันแรกที่อาจารย์ปรินาเขียนเป็นโครงการมาเป็นแนวทางมามีข้อควรระมัดระวังแนวทางอะไรก็เป็นข้อเสนอมา อีกเรื่องหนึ่งที่อาจารย์ชัชพลได้ปรารภไปแล้วคือข้อมูลที่เราเรียกเป็นข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องข้อมูลที่เป็นดิจิทัลนะไม่ใช่กระดาษนะเป็นข้อมูลเพื่อที่จะให้มีระบบธรรมาภิบาลและส่งเสริมความเชื่อมั่น อะไรอยู่ที่ไหนใครอยู่ที่ไหนใครเข้าใครออกวัดแต่ละวัดเป็นอย่างไรบ้าง
ใคร ใครบวชแล้วสึกแล้ว
ใครเป็นไวยาวัจกรใครเป็นอะไรยังไงก็แล้วแต่เถอะทุกวันนี้มันมาด้วยกระดาษทั้งสิ้นนะทำอย่างไรจึงจะมีข้อมูลเหล่านี้ที่ชัดเจนอาจารย์ปรินาก็เสนอเป็นกระดาษมา
ครับ
ผมได้ปรึกษาหารือกับท่านผอ.สำนักพุทธอินทพรเนี่ยกำลังจะเกษียณไม่เกษียณแหล่นะแต่ยังขยันอยู่เนี่ยนะก็ปรึกษากันว่าไอ้แบบนี้ไหวไหมทำได้ไหมมีแนวทางคล้ายเป็นบันไดขั้นต้นที่เราจะเดินต่อไปให้ชัดเจนในเรื่องเหล่านี้ท่านผอ.อินทพรก็ได้ปรึกษาหารือกันแล้วอาจารย์ปรินาด้วยผมด้วยก็บอกไหวไหวนะฮะแต่ว่าแน่นอนยังไม่สำเร็จรูปในวันนี้นะที่เป็นความคิดในเบื้องต้น แต่เรื่องนี้ต้องขอเมตตาจากมหาเถรสมาคมได้โปรดรับทราบได้โปรดมีคำชี้แนะถ้าจำเป็นจะต้องมีอย่างไรก็แล้วแต่แล้วก็ได้โปรดมีมติมอบหมายให้สำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติเป็นผู้ดำเนินการตามแนวทางอย่างนี้ต่อไป วันนี้ครับคือเรื่องวาระที่นำเสนอนี่แหละผมนำกราบเท้านมัสการกรรมการของในฐานะผมเป็นที่ปรึกษานะเป็นเรื่องวาระอื่นๆในวันนี้แต่เป็นอื่นๆที่กรรมการหลายรูปนะได้เมตตาให้คำแนะนำให้ข้อสังเกตที่จะเป็นประโยชน์ในเวลาที่ไปทำงานในอนาคตนะฮะวันนี้ก็ตกลงที่ประชุมมีมติรับทราบนะครับแล้วก็เห็นชอบมอบให้ทางสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติได้ไปดำเนินการตามแนวทางที่ว่านี้แล้วก็ในอนาคตอันไม่ไกลนัก เรื่องข้อมูลทางกฎหมายปัญญาประดิษฐ์จะสืบค้นได้นะเรื่องข้อมูลเกี่ยวกับการคณะสงฆ์ทั้งหลายนะจะเป็นระบบที่ทุกคนจะสามารถได้เข้าใจได้ พระสังฆาธิการจะใช้ประโยชน์ได้สำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติสามารถสนองงานคณะสงฆ์ได้เต็มรูปแบบมากขึ้นนี่ก็เป็นสาระสำคัญก็ กราบเรียนว่าไม่ใช่เสร็จแล้ววันนี้นะอย่าเพิ่งตกใจว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเข้าไปค้นเลยหาไม่เจอแน่นะแต่เรื่องนี้เป็นแนวคิดที่มีคล้ายๆมี concept paper ขึ้นมาแล้วก็มอบสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติแล้วทั้งผมก็ดีอาจารย์ปรินาก็ดีจะไม่ใช่ไม่รับผิดชอบก็ต้องช่วยกันคิดต่อไปในรายละเอียดอาจารย์ชัชพลด้วยนะและท่านอื่นๆด้วยไม่ใช่คิด4คนจบได้นะเป็นไปไม่ได้บางอย่างผมก็ไม่รู้หรอกถามเรื่องกฎหมายผมพอรู้อยู่บ้างพอไปถึงดิจิทัลก็เอาคนเก่งมาช่วยเรา เรื่องเป็นอย่างนี้ครับที่จะเรียนว่าขอให้ท่านทั้งหลายได้มองเห็นอนาคตว่าการบริหารงานของคณะสงฆ์การทำงานของพระสังฆาธิการทั้งหลายการสนองงานคณะสงฆ์ของสำนักงานพุทธแม่พุทธชาติพุทธจังหวัดนะต่อไปจะทะมัดทะแมงมีความแม่นยำมีความรวดเร็วทันการทันเหตุการณ์ประชาชนก็สามารถเข้าถึงข้อมูลเหล่านี้ได้เพราะที่ว่ามาไม่ใช่ความลับอะไรเลยนะครับเรียนว่าอย่างนี้ครับ
ลักษณะที่เราได้ลองปรึกษาหารือแล้วก็พิจารณาร่วมกันกับ ผู้แทนของสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีนะครับคือคล้ายกับ โครงสร้างการค้นคว้าหาข้อมูลของราชกิจจานุเบกษาเราจะพบว่าราชกิจจานุเบกษานี้มีเรื่องราวมากมายหลากหลายมีทั้งมติมีทั้งคำสั่งมีทั้งประกาศมีทั้ง กฎหมายกฎเกณฑ์ต่างๆแต่เวลาเราจะสืบค้นเนี่ยการจัดหมวดหมู่หรือการประมวลข้อมูลเนี่ยมันมีรูปแบบของการที่จะกรอกเนื้อหาที่สงสัยแล้วก็ search ค้นได้ตรงกับวัตถุประสงค์ที่เราต้องการแต่เราลองเข้าไปในเว็บไซต์มหาเถระดูสิครับเราจะพบว่ามันเรียง 1 2 3 4 5 6 7 8 9เนี่ยกว่าจะค้นหาเจอว่าเอ๊ะเรื่องตั้งวัดนั้นไปอยู่ที่ไหนหนอหรือว่าเรื่องนโยบายของคณะสงฆ์เนี่ยอยู่ตรงไหนนะ ปัจจุบันนี้ปัญญาประดิษฐ์สามารถ ค้นคว้าแทนเราได้ภายใน1นาทีหรือ2นาทีเท่านั้นเองนะครับแล้วสามารถสร้างเป็นตารางก็ได้เป็นแผนภูมิก็ได้เป็นแผนผังหรือแม้แต่สร้างภาพขึ้นมาก็ยังได้เลยซึ่งอันนี้คือปัญหาอย่างหนึ่งของความรู้เท่าทันเทคโนโลยีและดิจิทัลของเรานะครับว่าของไหนของปลอมของไหนของจริงแต่ถ้าเกิดว่าเราสร้างแพลตฟอร์มในการส่งเสริมธรรมาภิบาลก็ดีในการสืบค้นกฎหมายหรือกฎเกณฑ์ของคณะสงฆ์ก็ดีอย่างโดยบรรจุข้อมูลที่ถูกต้องและละเอียดมากพอลงไปเป็นพื้นฐานแล้วการตั้งคำถามตัวอย่างเช่นสมมุติว่าพระคุณเจ้าที่เป็นเจ้าอาวาสสงสัยว่า วัดสามารถทำสัญญา การเขตจัดประโยชน์ให้แก่เอกชนในที่ธรณีสงฆ์ของวัดตรงนี้ได้กี่ปีและต้องใช้กระบวนการอย่างไรบ้าง ถ้าเกิดว่าลองไปค้นในตำราหนังสือที่หนาอย่างสมุด Yellow Pages แบบสมัยโบราณเนี่ยนะครับหรือประมวลรัษฎากรเนี่ยท่านก็หาไม่เจอหรอกครับหลวงปู่หลวงตาที่ไหนท่านจะไปเข้าใจแต่ถ้าเกิดว่าเป็นปัญญาประดิษฐ์เนี่ยเพียงแค่ตั้งคำถามแบบนั้นอย่างถูกต้องเข้าไป แล้วก็มีภูข้อมูลหรือ Big Data ที่ส่งเสริมในข้อความที่ถูกต้องนะฮะไม่ใช่เฟกนะฮะ มันก็จะตอบมาประมวล คำตอบมาได้อย่างตรงกับประเด็นที่ท่านสงสัย สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่การเพิ่มภาระนะครับ สิ่งเหล่านี้คือการแบ่งเบาภาระ ด้วยกลไกของดิจิทัล ซึ่งเนี่ยคือภาพลักษณ์ของคณะสงฆ์ยุคใหม่ที่กำลังจะต้องพัฒนาอย่างก้าวกระโดด และสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ไม่เคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ ถ้าเราลองระลึกถึงในรัชกาลที่ 4 ในรัชกาลที่ 5 การพิมพ์ การเผยแพร่ความรู้ การมีแถลงการคณะสงฆ์ที่ยังสืบทอดมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ ก็คือฝีพระหัตถ์ของบูรพาจารย์ หรือฝีมือของบูรพาจารย์ของพวกเราในการปรับกระบวนทัศน์ในการรู้เท่าทัน สังคมที่เปลี่ยนแปลงไปนี้ทั้งสิ้น ตอนนี้เป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญ วิกฤตทั้งหลายมีโอกาสเสมอ เป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่จะทำให้เราตระหนักถึงการปรับโครงสร้างความคิดของคณะสงฆ์และสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติในการที่จะสนองงานคณะสงฆ์ด้วย กรรมการมหาเถรสมาคมได้ปรารภหลายเรื่องที่เป็นประโยชน์มากๆนะครับ ตัวอย่างเช่น ในเรื่องการปรับปรุง คุณภาพของบุคลากรในสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัด นะครับ ที่จะต้อง รู้เท่าทันและสามารถถวายคำแนะนำหรือว่าสอดส่อง ความจุดเด่นจุดด้อยข้อบกพร่องหรือข้อที่ยังติดขัดอยู่ของวัดวาอารามหรือคณะสงฆ์ที่อยู่ในจังหวัดเพราะท่านอยู่หน้างานในพื้นที่นะครับ อันนี้ท่านก็ฝากเอาไว้ว่าแม้เราจะมี AI แม้เราจะมีปัญญาประดิษฐ์ที่ชอบด้วยกระบวนการและวิธีการแล้ว แต่ถ้าข้าราชการของเราก็ดีหรือแม้แต่คณะสงฆ์ในปกครองก็ดีเนี่ยไม่ไหวตัวและพัฒนาตัวตามกลไกเหล่านี้เนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็อาจจะไม่ได้เป็นไปสมประสิทธิภาพที่เรามุ่งหมายนะครับ ฉะนั้นก็ วันนี้มหาเถรสมาคมได้มีมติเห็นชอบแนวทางในการจัดทำแพลตฟอร์มและการจัดทำแผนแม่บทยุทธศาสตร์ทั้ง2รายการเรียบร้อยแล้วนะครับ อีกวาระหนึ่งที่ขอนำเรียนไว้ก็คือวันนี้มีการนำเสนอโครงสร้าง สำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศ ซึ่งจะปรับปรุงใหม่นะครับ มีการบริหารสำนักงานแบบที่เพิ่มเติมนะครับในรายละเอียดของการปรับโครงสร้างการกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศนั้นก็ขอได้เชิญติดตามจาก เพจของสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศ ซึ่งท่านเจ้าคุณพระพรหมโมลีท่านเป็น ผู้นำเสนอมายังมหาเถรสมาคมในฐานะที่ท่านเป็นประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศ วันนี้ก็มีมติเห็นชอบให้แต่งตั้งคณะที่ปรึกษาสำนักงาน แล้วก็ทั้งฝ่ายบรรพชิตทั้งฝ่ายคฤหัสถ์รวมทั้งคณะเลขานุการประธานสำนักงาน และสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศมี บุคลากรในสำนักงานอย่างไร วันนี้ที่ประชุมมหาเถรสมาคมได้มีมติเห็นชอบนะครับ อีกประการหนึ่งที่เป็นเรื่องท้ายๆที่จะขอนำเรียนก็คือการแต่งตั้งพระสังฆาธิการขึ้นเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะนะครับ ในหนใต้นะครับเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาวชิรมังคลาจารย์เจ้าคณะใหญ่หนใต้ได้เสนอแต่งตั้งพระครูปริยัติวรวุฒินะครับพระครูปริยัติวรวุฒิให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่ประชุมมีมติเห็นชอบนะครับต่อไปเป็นหนกลางนะครับเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี ได้มีลิขิตมาเสนอแต่งตั้งพระครูสุจิตตานันท์พระครูสุจิตตานันท์ให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอเมืองนครปฐมจังหวัดนครปฐมนะครับ ท่านพระครูปริยัติวรวุฒินั้นอยู่วัดชัยธาราวาสจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานีส่วนท่านพระครูสุจิตตานันท์ อยู่วัดวังน้ำเย็นอำเภอเมืองนครปฐมจังหวัดนครปฐมเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอเมืองนครปฐมนะครับ วาระที่จะนำเรียนท่านพุทธบริษัททั้งหลายก็มีไม่มากนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วในวันนี้ก็เป็นเรื่องการจัดการศาสนสมบัติซึ่งมีหลายสิบวาระนะครับฉะนั้นโดยสรุปแล้วเรื่องที่ได้นำเรียนที่จะเป็นความหวังในการดำเนินงานต่อไป ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้มหาเถรสมาคมมีมติเห็นชอบแนวทางการจัดทำแผนแม่บทยุทธศาสตร์ด้านโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลเพื่อส่งเสริมธรรมาภิบาลและสร้างความเชื่อมั่นในกิจการพระพุทธศาสนาไทยในยุคดิจิทัล โครงการที่2นะครับคือโครงการแพลตฟอร์มข้อมูลและระบบสืบค้นอธิบายกฎหมายคณะสงฆ์และพระพุทธศาสนาด้วยเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ครับฉะนั้นวาระ ที่นำเรียนท่านพุทธบริษัททุกท่านก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับวันนี้ผมชัชพลชัยพรนักวิชาการศาสนาเชี่ยวชาญรักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักเลขาธิการมหาเถรสมาคมและที่ปรึกษามหาเถรสมาคมศาสตราจารย์พิเศษธงทองจันทรังสุขอนมัสการและขอลาทุกท่านแต่เพียงเท่านี้ครับนมัสการและสวัสดีครับ
ไม่พลาดข่าวสารงานคณะสงฆ์กดติดตามและร่วมเป็นหนึ่งเสียงแสดงความคิดเห็นเป็นพลังขับเคลื่อนการทำงานให้กับเรา